ทำนาแบบใหม่ แปลกกว่าเพื่อน น้ำออกก็ได้ น้ำเข้าก็มี
สุดาฟาร์มเป็นตัวอย่างเกษตรคน
ขอบคุณสุดาฟาร์มด้วยครับที่มีตัวอย่างให้คนดู
ได้มีโอกาสทำนาให้พี่น้องเกษตรกรได้ดู ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่น้องเช้าๆนะครับ มารีวิวการทำนานะครับ เพิ่งได้ 5 วันนะครับพี่น้องครับที่นาแปลงอยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับ ซึ่งผมได้ทดลองทำนะครับ ต่อเนื่องกันมา อันนี้เป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับ พี่น้อง เป็นการทำนาที่แปลกใหม่ ผมใช้วิธีการเอาต่อซัง เอาเศษฟางต่อยอดทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้ที่นานะครับ ยอมรับว่าที่ดินนี้ร่วนมากนะครับ ใส่รองเท้าบูทลงไป2 ครั้งนี้ ขี้โคลนมันดูดรองเท้าบูทนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมพาพี่น้องมาดูว่าหลังจากที่เราดำนาได้ 5 วันนะครับ ข้าวเขาสวยขนาดไหนสวยแบบไหน เริ่มสวยอย่างไรนะครับ ก็พี่น้องไปดูด้วยกันนะครับสำหรับพี่น้องที่ชอบการทำนาแปลงเล็กๆนะครับ ซึ่งผมได้แบ่งที่นาออกเป็น3ส่วนนะครับ ส่วนแรกผมทำแค่1ไร่ ส่วนที่2ผมทำอีก4ไร่ แล้วก็แปลงที่3ก็4ไร่นะครับ อันนี้ผมใช้วิธีการหว่าน ส่วนแปลงนี้พิเศษหน่อยนะครับ ซึ่งสร้างผลผลิต1 ตันขึ้นนะครับ ปีนี้เป็นรอบที่3แต่ก็ปัญหาตามมาคือหอยเชอรี่นะครับ เพราะว่าหอยเชอรี่นั้นเขาชอบน้ำต่อเนื่องนะครับ เขาขยายพันธุ์ได้เร็วมาก แต่ปีนี้ผมก็เลยใช้กากชาฆ่านะครับ ก็เลยทำให้ข้าวนั้นยังอยู่เหมือนเดิมสภาพเดิม เดี๋ยวนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะครับ เพิ่งได้5 วัน เดี๋ยวพาพี่น้องชมใกล้ๆด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องที่นาที่ผมทำได้เพิ่ง5 วันนะครับ ใช้วิธีการดำพี่น้องดูได้นะครับ เขากำลังเริ่มแตกยอดนะครับ แล้วก็กำลังแตกราก หากว่าดูและสังเกตดูลักษณะของข้าวแล้วนะครับ ก็5 วันนะครับ พี่น้องเราใช้วิธีการทำต่อเนื่องมานะครับ เนื่องจากว่าเรามีระบบน้ำพิเศษนะครับ เราได้ใช้น้ำบาดาลนะครับ มาทำนา ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังเปิดไว้นะครับ เปิด แต่ก็พาพี่น้องมาดูข้าวก่อนนะครับ เป็นแถวเป็นแนว นี่แหละครับพี่น้องการทำนาอินทรีย์ไว้ทานเอง ไม่ต้องทำมากนะครับทำแค่1 ไร่ ลูกหลานได้ทานแล้วก็จะปลอดภัยนะครับไม่มีสารเคมี เราต่อยอดจาก ต่อซังแล้วก็เศษฟางนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนบคลิป ที่ผมใช้วิธีการสลาย ต่อซังและสลายฟางนะครับให้พี่น้องได้ดูนะครับว่าเราทำแบบไหน นี่แหละครับพี่น้อง เป็นผลงานรอบที่3นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูใกล้ๆนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ดำห่างประมาณ40เซนติเมตรนะครับ เราประมาณเอานะครับ แต่ละแถวนี่ห่างประมาณ40เซนติเมตร แล้วก็ ข้าวแต่ละแถวก็ห่างประมาณ1คืบ ก็ดูใหม่ๆอย่างนี้มันก็เบาบางนะครับพี่น้องค่อยดูเวลามันสวยไป จะมองไม่เห็นแถวเลยนะครับ อาการทำนาเป็นแถวอย่างนี้มันก็ดูแลง่ายนะครับ และพี่น้องคอยติดตามนะครับผมฉีดฮอร์โมน ที่ผลิตเองนะครับซึ่งเป็นฮอร์โมนไข่ ผมทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ข้าวเขา สวยกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็จะฉีดให้พี่น้องได้ดูว่าการกระตุ้นในข้าวก็สวยเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับน้ำของเรา นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ นี่แหละครับการทำนายุคใหม่ท้าทายธรรมชาติ ไม่ต้องรอน้ำฝนไม่ต้องสน ว่าฝนจะมาเมื่อไรนะครับ เราทำก่อนเพื่อนเราได้โอกาส นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูทั่วนะครับ ครับพี่น้องครับ ว่าเราต้องกล้าเปลี่ยนแปลงนะครับ ในยุคนี้สมัยนี้นะครับ ที่นาเรามีจำกัด หามีที่นาน้อยๆนะครับ หากว่าอยากจะทำนาเพื่อไว้ทานเองนะครับ ให้ปลอดภัยจากสารเคมี หากว่าทำอย่างนี้นะครับหญ้าจะไม่กล้าขึ้นเลยนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าข้าวมันจะสวยก่อนนะครับ เดี๋ยวปีต่อไปผมจะดำหมดเลยนะครับ จะดำเพิ่มอีกประมาณ 2-3 ไร่นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ต้องกังวลเรื่องหญ้าเรื่องอะไรนะครับ ก็พี่น้องคอยติดตามผลงานนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูนะครับ นาดำได้แค่ 5 วันนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ มีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ